Yo what's up สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของตระกูลขั้น 2 อีกตัวหนึ่งหรืออีกตระกูลหนึ่ง นั่นก็คือตระกูลของคอนนั่นเองครับ เนื่องจากว่าน้องเพิ่งมานะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะตัวของคอนเองอะเท่มากนะ เอาไปขั้น2นี่คือผมอยากได้ทุกตัวเลย ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มตัวของธาตุแสงอยู่อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของน้องว่า skill เป็นยังไงบ้าง ใช้งานแบบไหนแล้วก็ใส่ rune อะไรนะครับอ่ะอันดับแรกเรามาพูดถึงตัวของ stat กันก่อนนะครับ stat คือเอาเวขั้น2คือเฟี้ยวมากแล้วก็เยอะมากด้วยนะผมอ่ะค้อนไฟคือแบบ เป็นสายป้องกันนะครับที่เลือดแล้วก็ def เนี่ยก็สูงพอสมควรนะครับ แต่ว่า ค่า speed น้อยนะครับผมแล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยมันจะหนักธาตุน้ำเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันหนักไปมันจะหนักไปทาง ATK หน่อยๆนะตัวของ เลือดกับ def เนี่ยน้อยมากนะครับผมอ่ะแล้วก็ธาตุลมนะครับเลือดเยอะนะครับผมแล้วก็ def เนี่ยก็ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็แสงนะครับผมเลือดเยอะ def ประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นสายป้องกันนะครับเอาโดยภาพรวมแล้วกันนะครับสำหรับตัวของคอนนะ ผมมองว่า มันเป็น monster ที่ stat อะมันไม่ได้เวอร์มากกลางๆใช้คำว่ากลางๆดีกว่าแต่ว่าจะมีต่ำๆจริงจะเป็นธาตุน้ำนะธาตุน้ำเนี่ยไม่มีอะไรโดดเด่นขึ้นมาเลยนะผมก็แบบเอาถ้าพูดกันง่ายๆ stat เนี่ยภาพรวมนะธาตุน้ำต่ำสุดนะครับหรือพูดง่ายคือกากสุดนั่นแหละนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัวของธาตุไฟกันก่อนว่า skill ของน้องเป็นยังไงบ้างนะครับผม มานะครับผมตัวของธาตุไฟนะครับผม skill ที่1ครับเป็นการตีแบบนี้นะครับผมตีโอ้โหโคตรเท่ดีเป็นการตีนะครับผมแล้วก็เกิด case stun ทำให้ศัตรูเกิด case stun เป็นเวลา1 turn นะครับผม หากเป้าหมายนะผมติดสถานะเกราะแตกอยู่จะเป็นการแจกในเรื่องของ buff slow เนี่ย2 turn นะอารมณ์แบบถ้ามีเกราะแตกก็จะเป็นการแจก slow ด้วย skill เนี้ยแรงตามค่า def นะครับประมาณนั้นนะครับผมอ่ะแล้วกรณีที่ตัวของเป้าหมายเนี่ยมีตัวของเอฟเฟกต์นะครับผมการสถานะ stun นะครับน้องจะเป็นการทำ damage แรงขึ้นถึง 50% นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นการ damage เป้าเดี่ยวนะ skill ที่2ครับเป็นการทุบศัตรูนะครับผมอย่างแรงเลยเป้าเดี่ยวนะแล้วก็จะเป็นการทำให้ศัตรูเกิดเคสเกราะแตก2 turn นะครับผมความเสียหายเนี่ยจะแรงตาม def นะครับผมอ่ะประมาณนี้แบบทุบบ้อมนะครับแล้วก็เกราะแตกประมาณนี้นั่นเองนะครับ combo ง่ายๆครับผม skill 2 skill 2ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย skill ที่1ครับจะเป็นการแจก slow นะแบบนี้ครับเห็นไหมจะมี stun จะมี slow ด้วยครับประมาณนี้แล้วก็ไคลแม็กของน้องนั่นก็คือ skill ติดตัวครับเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับ HP ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตาม def เอาง่ายๆถ้าพูดกันเปรยๆก็คือยิ่ง def เยอะยิ่งเลือดเราก็จะยิ่งเยอะตาม def เยอะเลือดเยอะตามประมาณนี้นะครับผมนอกจากนี้จะไม่สนใจเอฟเฟกต์ความเสียหายทุกประเภทนะครับผมอันนี้น่าสนใจนะคือมันน่าจะเป็นการตีทะลุในเรื่องของ buff ต่างๆหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะแต่ตัวนี้ผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผม เท่าที่วันมองนะตัวนี้วันให้น้ำหนักไปทางการเป็น damage burst เบ้าเดี่ยว อาจจะใส่เป็นโทสะ damage บัมบัมก็ได้ครับหรืออาจจะเป็น X ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือจะเป็น rune def แบบบึ้มบึ้มซึมซัมเบ้ก็ได้นะผมอันนี้ต้องมาดูกันก่อนว่าตัวของน้องเองอะสามารถเล่นในกรณีแบบไหนยังไงได้บ้างแต่ผมว่าซิกวอลน่าจะมาซิกวอลน่าจะมาครับผมซิกวอลคีวอลน่าจะมานะครับตัวคอนเทนต์เนี้ยไอตัวนี้น่าจะเก่งคอนเทนต์การตีคนซะเยอะนะครับยืนพื้นที่วิวแน่ๆครับยืนพื้นที่วิวแล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็น damage สักอย่างนะผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะอ่ะต่อมาครับผมก็คือตัวของธาตุน้ำกันนะครับ <coughs> ธาตุน้ำเนี่ยเป็น monster ตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งนะครับเอาเบคอน2มาถือว่าดีเลยนะครับผมอ่ะ skill ที่ 1 ก็เหมือนกันกับธาตุไฟนะตีทำให้เกิด stun นะครับแล้วก็ถ้าเป้าหมายติดเกราะแตกอยู่แจก slow นั่นเองครับตีแบบนี้ ปั๊บนะครับผมเกิดเคส stun นะครับผมแล้วก็ถ้าติดเกราะแตกก็จะแจก buff slow ด้วยนะครับผมแล้วก็ skill ที่2ครับเป็นการตีหมู่นะครับผมแล้วก็จะเป็นการ ทำให้ศัตรูเกิดเคสการเกราะแตก3 turn ตีทีคือนอนรอได้เลยนะทุกคน3 turn นะครับผมเยอะมากนะ นี่เป็นการตีแบบนี้นะผม เป็นการตีแบบนี้ปึ้มปึ้มแล้วก็มีการเกราะแตกพอเกราะแตกปั๊บ skill ที่1 combo ปั๊บมันจะเป็นการทั้ง stun นะครับผมแล้วก็จะเป็นการแจก buff slow ด้วยนั่นเอง combo ก็ง่ายๆครับเหมือนธาตุไฟ2แล้วก็1นั่นเองครับทีนี้มาดูไคลแม็กของน้องกันบ้างครับไคลแม็กของน้องคือ skill ที่3ครับได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์นะครับอัมพาตนะครับก็คือพวก stun หลับแช่แข็งไม่สามารถทำอะไรน้องได้นะครับผมและความเสียหายต่อเนื่องก็คือแบบ buff พิษเนี่ยไม่สามารถทำอะไรน้องได้นะครับผม นอกจากนี้ทุกครั้งที่ถูกโจมตีจะมีโอกาส 50% นะครับผมที่จะเป็นการถอนในเรื่องของเอฟเฟกต์ฟ้าของศัตรูออก1อันอารมณ์แบบศัตรูแบบมาจิ้มมาแจ๊ะน้องทีเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยฟ้าหายไปไหนนะอะไรอย่างประมาณนี้เป็นต้นนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า skill แบบเนี้ยน่าจะมีแค่ตัวเดียวด้วยมั้ง <laughs> ในเกมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะฮะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมจะเป็นการลดความเร็วนะครับผมของศัตรูลง2 turn เอาง่ายมาตีน้องปั๊บเนี่ยนอกจากโดนถอน buff ฟ้าไม่พอยังจะเป็นการโดน slow อีกนะครับผมตัวนี้ผมว่า เป็นตัวที่รับตีนได้พอสมควรแต่ตัวนี้ผมเชียร์นะอาจจะใส่เป็น moment ดูดเลือดเคาน์เตอร์ก็ได้ ดูดเลือดเคาน์เตอร์ damage ประมาณนึงไม่ต้องเยอะมากแต่ผมมองว่าตัวนี้น่าจะเก่งดูดเลือดเคาน์เตอร์ว่ะดูเท่าที่ดูมานะคอนเทนต์นะครับน่าจะหนักไปทางการตีคนซิกวอลกีวอลรวมถึงในเรื่องของคอนเทนต์ arena RTA ก็น่าจะมีบทบาทพอสมควรนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ stat ก็เน้นไปทาง damage ตีม damage นะครับแล้วก็เลือด def เยอะๆนะครับผมอาจจะไม่ต้องทำ crit dam เน้นไปทาง crit rate แล้วก็เป็นแม่นยำแล้วก็อาจจะต้องมีต้านทานด้วยนะอาจจะต้องมีต้านทานนิดนึงนะครับผมอาจจะแบบโดนน้องแบบเกาะตรงเกาะแตกได้นะผมก็ประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องมีต้านทานเยอะก็ได้นะครับทุกคนนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของค้อนธาตุน้ำนั่นเองนะครับ ต่อมาครับตัวของค้อนธาตุลมอันนี้บอกเลยว่าโคตรเทพอยู่แล้วครับผม skill ที่1ครับเหมือนกันกับทุกธาตุนะแล้วก็เป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับผม stun นะฮะแล้วก็ถ้ามี buff เกราะแตกอยู่บนหัวนะครับผมก็จะเป็นการแจก slow นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก skill ที่2ครับเหมือนกับธาตุน้ำนะครับผมก็คือเป็นการตีหมู่แล้วก็เกราะแตกนั่นเองนะครับ skill ที่3ครับเหมือนกับไม่ awake เลยนะครับก็คือจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแบบนี้นะครับผม ถ้ากรณีที่ def ของศัตรูน้อยกว่าตัวของน้องเองนะครับผมน้องจะเป็นการโจมตีแบบ ignore def หรือเป็นการโจมตีแบบทะลุ def ทันที แต่ว่าเงื่อนไขมันมีครอบนะ คือ def เราต้องสูงกว่าศัตรูหรือศัตรูต้อง def ต่ำกว่าเราเนี่ยถึง 50% ด้วยกันนะครับ ดังนั้นตัวนี้ไคลแม็กของมันอ่ะคือต้องทำ def เยอะๆนะครับต้องทำ def เยอะๆแล้วก็ไปเน้นทาง cri rate แล้วก็ cri dam เดี๋ยวนี้จริงๆเนี่ยแนะนำเลยนะครับจะเป็น rune อะไรก็ได้ แต่ว่า def บวกหลังเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควร 2,000 นะครับถ้าเป็นไปได้ 2,000 เนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่ามันจะค่อนข้างตีแล้วแบบชัวร์มากๆว่าเราจะทะลุ def ไปเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็อย่าไปเข้าบ้านที่มันแบบมี lead def นะครับแล้วก็แบบพวกแพนด้าธาตุลมอย่างเงี้ยผมเคยนะเคยซ่านะเอาไปทุบแพนด้าลมแม่งทุบไม่เข้านะ <laughs> ไม่เนาะ ignore นะผมน้ำตาจะไหลนะผมประมาณนั้นคือมันเป็นความซ่าสมัยแบบวัยรุ่นนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะตัวนี้ rune อะไรก็ได้แต่ว่าเน้นไปทาง rune แบบเน้นหนักไปทาง def หน่อย ถ้าเป็นของวันใส่มันจะใส่เป็น rune guard 2เซตนะครับแล้วก็จะเป็นวิวเซตหนึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะตัวนี้เก่งมากครับเล่นในคอนเทนต์ซิกวอลได้นะครับRTA ได้ ตัวของ Arena ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ตัวนี้เก่งมากนะครับเก่งมากมากๆเลยนะครับอ่ะต่อมาครับธาตุแสง พระเอกของงานนี้ครับธาตุแสงเนี่ยไคลแม็กของมันเนี่ย skill ที่ 1 ก็เหมือนกันกับทุกธาตุนะตีแล้วก็ stun มีถ้าศัตรูเกราะแตกอยู่ก็เป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าแจก buff slow นั่นเองนะครับผมอ่ะ skill ที่ 2 เหมือนตัวของธาตุไฟครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดเคสเกราะแตกนะครับผมแต่มันจะมีไคลแม็กก็คือมันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการโจมตีเพิ่มอันนี้เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีเพิ่มจาก passive นะอ่ะ passive ของน้องคืออะไรหลังจากการโจมตีศัตรูนะครับผมอ่ะแล้วถ้ากรณีที่ศัตรูเกิดเคสของการติดสถานะเกราะแตกนะครับผมมันจะเป็นการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 3 ครั้งนะครับต้องบอกก่อนนะครับสมมติในกรณีที่เราเอาสลักเนี่ยไปทำเกราะแตกเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้ว มันไปตีอย่างเงี้ยแล้วมันไปตีอ่ะน้องไปตีครับเชื่อไหมมันจะเป็นการตี DoT เพิ่มอีก 3 ครั้งนะทุกคนนะเท่ากับว่า skill ที่ 1 บวกกับ passive เนี่ยเท่ากับตี 4 ครั้งนะผมซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสนะครับในการสร้างนะครับผม หรือพูดง่ายคือเป็นการแจก debuff แดงก็คือห้าม heal นะเป็นเวลา 2 turn นะครับตัวอย่างเช่น สมมติว่าตอนนี้เกราะแตกอยู่ ปั๊บใช่ไหมเกราะแตกปั๊บมันตี DoT อีก 3 ครั้งนะผม skill 1ตีแบบนี้ปั๊บแล้วก็ตีเกราะแบบนี้อีก 3 ครั้ง ซึ่งมันจะเล่นเป็นการเจาะหรือเป็นการ burst damage เป้าเดี่ยวได้ ตัวนี้จริงๆ สามารถใส่ rune เนี่ยหลากหลายมากจริงๆไม่ว่าจะเป็น rune ผนึก rune stun นะครับ rune damage pure ๆนะครับหรือจะเป็น rune แบบ เขาเรียกไงเป็น rune ผสมก็ได้เหมือนกันนะครับเน้นไปทางการทำ damage แบบเปรี้ยงป้างก็ได้ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขคือต้องทำให้ศัตรูแบบต้องทำให้ศัตรูเกราะแตกก่อนอ่ะซึ่งมันต้องมีตัวชงครับ ซึ่งมันต้องมีตัวชง ถ้ามีตัวชงไปปั๊บเนี่ยแล้วถ้าตัวน้องไปอยู่ในสนามด้วยเนี่ยมันจะทำให้ตัวนี้มีความเก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งผมมองว่าสำหรับใน moment ที่มันจะใส่นะว่าจะใส่เป็น stun นะครับทำไมผมถึงชอบ stun เพราะว่า stun ปัจจุบันเนี่ยมันป่วนมาก stun ปัจจุบันเนี่ยมันป่วนมากหรือไม่ก็อาจจะใส่เป็น EX ไปเลยนั่นเองครับก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวน้องเองอ่ะจะมีบทบาทครับแล้วก็ความเก่งแค่ไหนยังไงบ้างนะครับอยากรู้อันนี้อยากรู้จริงจังนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมก็ตัวของธาตุมืดธาตุมืดเนี่ยเป็นพระเอกของงานเหมือนกันนะครับธาตุมืดเนี่ยไคลแม็กของน้องเนี่ย skill หนึ่งไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะเป็นการตีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เหมือนคล้ายๆกับ เอฟเฟกต์ปีกแดงตีเสร็จปั๊บทำให้เกิดเคสเอฟเฟกต์ปีกแดงขึ้น2 turn ตีแบบนี้ ปั๊บเอฟเฟกต์ปีกแดงคือเอฟเฟกต์ที่มันจะทำเป็นการบล็อก buff คุณจะไม่สามารถให้ buff ฟ้ากับตัวที่มันมีเอฟเฟกต์ปีกแดงได้นั่นเองครับแค่ skill ที่ 1 ก็เก่งมากๆแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะและหากเป้าหมายนะผมติดสถานะ เกราะแตกอยู่นะผมจะเป็นการลดความเร็วนั่นเองครับประมาณว่าถ้าติดเกราะแตกอยู่ก็จะเป็นการ ลดความเร็วนั่นเองครับประมาณนี้ติดเกราะแตกใช่ไหมปั๊บนะครับแล้วก็บล็อก buff นะครับแล้วก็เป็นการแจก slow นั่นเองนะครับ skill ที่2ครับเป็นการโจมตีหมู่นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเกิดเคสของการเกราะแตกด้วยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปีกแดงอีกก็คือตีเกราะแตกแล้วก็แจกปีกแดงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ก็เป็นตัวนี้ที่น่าสนใจนะครับผมก็ผมมองนะตัวนี้น่าจะใส่เป็น stun น่าจะเก่ง stun นี่ผมว่าน่าจะเฟี้ยวฟ้าวเลยก็ลบ buff เสร็จตัวนี้ skill 2บัมก็ให้นะผมเรียบร้อยนะครับผมน่าจะเก่งมากๆนะครับ แล้วก็ skill ที่3ครับผมเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผม3ครั้งนะครับซึ่ง skill เนี้ยมันจะเป็นการตีแรงตาม def นะครับแล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นการ1หักดาบครับ2จะเป็นการแจกในเรื่องของการบล็อก buff หรือ buff แดงนั่นเองนะครับผม buff ปีกแดงแบบนี้ตี3ครั้งนะครับผมแจกในเรื่องของการหักดาบนะครับผมแจก debuff หักดาบนะครับแล้วก็จะเป็นการแจกในเรื่องของบล็อก buff บล็อก buff ด้วยเอาพูดง่ายคือเป็นเอฟเฟกต์ปีกแดงนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะทีเนี้ยหลายคนก็ถามว่า ตัวนี้มันเอาไปเล่นอะไรได้บ้าง ตัวนี้จริงๆเอาไปเล่นได้เยอะนะ Arena RTA Guild War Sig War ได้ รวมถึงในเรื่องของการเล่นตัวของ จะเรียกไงดี มันชื่อว่า Artifact อะ Artifact ที่เป็นตัวของป้อมปราการเหล็กอะไอ้บอสลูกตุ้มน่ะนั่นแหละนะครับผมไปบล็อก buff ได้ ตัวนี้จริงๆใส่ดูได้หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็น stun sweep EX ก็ได้ แต่ผมมองว่าตัวเนี้ยถ้าใส่ stun น่ะน่าจะแสดงอภินิหารหลวงปู่เข็มได้ดีที่สุด เพราะว่า skill มันค่อนข้างป่วนเนาะ ในภาพรวมทั้งหมดแล้วกันนะครับผมถ้าให้คะแนนนะครับผมให้คะแนนค้อนมืดเนี่ยอันดับที่1เลยเพราะว่าค้อนมืดเนี่ยมันไปได้หลากหลายมันป่วนมากนะครับอันดับที่1คือค้อนมืดนะอันดับที่2เนี่ยผมยังให้เป็นค้อนลมอยู่ดีเพราะว่าค้อนลมเนี่ยมันมีความหยิบมาใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ที่สำคัญคือมันทำ rune ง่ายด้วยนะครับเล่นง่ายทำ rune ง่ายประมาณนี้นะครับผมต่อมาอันดับที่3ผมให้เป็นตัวของธาตุแสงธาตุแสงเนี่ยผมให้ความหลากหลายในเรื่องของการตีหลักดอทหลายฮิตอย่างเงี้ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเท่ากันทุกแต้มคะแนนเนี่ยเท่ากันนะครับยกเว้นแต่ตัวของธาตุไฟที่ผมว่าคะแนนน่าจะต่ำสุดนะเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมันมีตัวแทนเยอะนะครับผมที่เหลือเนี่ยเท่ากันหมดนะแต่ว่าอันนี้ผมเรียงตามความชอบอย่างมืดเนี่ยผมชอบลมผมชอบแสงผมชอบนะครับแล้วก็น้ำน้ำเนี่ยมีกิมมิคในความเล่นยากอยู่นะเพราะว่ามันต้องเล่นเฉพาะเคสแต่ว่ามันก็เก่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่เก่งแต่มันหยิบเฉพาะเกมหยิบเฉพาะเคสเนี่ยอาจจะมีความหยิบยากหน่อยนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยผมมองว่ามันเล่นยากแล้วก็มีตัวแทนที่เยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวของธาตุไฟนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวตระกูลของ ค้อนนะครับขั้น2กันนะครับหรือเกราะผีสิงขั้น2นั่นเองว่ามันเป็นยังไงบ้างทุกคนคิดว่ายังไงกับตัวของค้อนบ้างนะผมก็ใครที่ดูคลิปนี้จบฝากกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้WAN KUNG ด้วยนะครับผม